ตามอ่านสิ
คลื่นทะเลยามมื้อแลง อะไรคะ
มาตามอ่านให้หน่อย
ค่ะ เอาถ่ายรูปถ่ายให้ปู่หน่อยค่ะ
มาตามอ่านเลยนะ หนูเขียนได้ไหม
สวยงามมาก
วันนี้นะ
ทะเลที่ระยองครับ นิชาหาดอะไรลูกนี่หาดอะไรคะ อันนี้
ปู่ตามอ่าน
หาดอะไรคะลูก
เขียนไว้แล้วว่าหาอะไร
หาดอะไรคะ
แม่รำพึง
รำพึงอันนี้ที่หาดรำพึงนะคะ
ปู่อ่านออกไหมอ่ะหนูเขียนเขาว่า หาดแม่รำพึง
หาดแม่รำพึง
หนูเขียนไว้แล้ว
มาที่บ้านเพ ห่างจากบ้าน ในไร่มาวันนี้มาเที่ยว ชมธรรมชาติทะเลบ้าง ท้องฟ้า
เดี๋ยวลงก่อนหนู
กับน้ำทะเลสวยงามมากครับ
กลัวน้ำทะเลอย่างเดียวหนูไม่เล่นหรอก หลบน้ำทะเลก่อนหนูไม่เล่นน้ำทะเล วันนี้หนูจะมาเล่นแต่ทรายหนูไม่เล่นน้ำทะเลหรอก
นิชาถ่ายรูปให้หนูให้หน่อยค่ะ ให้ปู่หน่อยค่ะหนูอ่ะหนูคนเก่งของพ่อแล้ว ธงปักสีแดงเขาห้ามลงอันตรายครับช่วงนี้ ลมแรงคลื่น กระทบฝั่ง
ปู่อ่านออกไหม Happy Birthday ทะเล หาดแม่รำพึง
เดี๋ยวลงไปนะลูก
มันชัดหมดแล้วอ่ะ
ถ่ายปูหน่อยค่ะ นิชา
พัทเล E E N U พัทลุง K I พัทยา เดี๋ยวไปค่ะ พ่อหนู
เอานิชาถ่ายปู่หน่อยเร็ว
ชี
นิชา
CAT cat
ทางทะเล
คนนั้นถ่ายให้ปู่หน่อยเร็ว
แสงทะเล ปู่ไปจิตแดงเลยเนาะ มานี่นิชามาเล่นน้ำทะเลกันไหม
ปู่ ไปอยู่ไม่เล่น
ไปเล่นน้ำทะเลก็มาเล่นชายหาดทะเล แตงแต่แดงอาทำเหมือนกันแตงแต่แดงแต่แดงอาทำเร็วเดี๋ยวปู่จะบอกวิธีเร็วดูปู่ก่อน นิชา ดูเดี๋ยวนี้ นิชาเอาดูทำตามสัญญาณมือเร็ว หนึ่งสองสามสัญญาณมือ ประมาณสัญญาณ แตง แตง แตงแตง แตง
ปู่ทำให้
แตงแตงไม่กลัวไม่เลวแตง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  แตงแตงเร็วเร็ว
กระแดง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 
แตงลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็วแตงแตง
ต่อไปหนูทำสัญญาให้ปู่นะ
แตง แตงลุกขึ้นก่อนค่ะ สัญญาณมือ แตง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 
หนูทำสัญญาให้ปู่
เออเออเออ เออ เยี่ยมหันหน้าไปหาพ่อเร็ว นะ